นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมะจะมหาเทวาสัพเพยะขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสี วิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยะขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยะขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโยวิระโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโยวิระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ